คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องแอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขหูสุขคนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ ปู่เพิ่นอยู่ทางศรีสะเกษเด้อครับผม ปู่เพี้ยนเพิ่นเมตตาแนวทางตัวเลขมาให้กับทางแอดมินเก่ามาเชียร์อยากจะอ่าเป็น สะพานบุญครับผมให้พี่ให้น้องได้โชคได้ลาภเด้อครับผมครับก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่มา อ่าให้แนวทางกับลูกกับหลานเป็นเลขนั่งเอาเด้อครับพี่น้อง เป็นเลขนั่งเอาหรือว่าเลขที่ปู่ได้ในสมาธินี่ครับผมเดี๋ยวไปรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปฟังรายละเอียดนำกันครับผม ครับเพื่อได้โชคได้ลาภกับปู่ครับผม ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผมเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบห้าในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมเลขปู่กันเลยครับ
เจริญพร
ปู่ครับ ลูกหลาน
อ่าเจริญพรโยม
ลูกหลานก็มาเชียร์กราบนมัสการปู่เด้อครับผม
ว่าไงเนาะ
ครับปู่ ลูกหลานก็ เห็นปู่ส่งเห็นปู่โทรมาบอกว่ามีเลข ในนิมิตหรือเลขนั่งเอานี่ครับผม ครับ มาขอโชคขอลาภนะปู่เนาะ ครับผม
เอ่อ ดูดูดู คือคือจะบอกไปก่อนนะ
ครับ
จะบอกไปก่อน
บอกไปก่อน
เอ่อเลขที่เลขเลขที่จะบอกไปเนี่ยถ้าเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงยังไงวันที่สิบหก
อ๋อ
วันที่สิบหกนี่ให้ให้ ให้โทรมาบอกอีกทีหนึ่ง
ครับครับ ปู่
แล้วตอนนี้จะให้ไปเนี่ยคือจะเป็นแค่เลข เลขล่างสองตัวแล้วก็เลขบน สามตัว
เลขล่างสองตัวเลขบนสามตัว ครับ
เออ
อ่าเลข
ฟังเลขบนก่อนฟังเลขบนก่อนเลย
ครับปู่ครับลูกถามหน่อย
ถ้า
ปู่ครับ
อ่า
ลูกถามหน่อยครับว่าเลขเลขของปู่นี่เป็นเลขนั่งเอาใช่ไหมครับผม
ใช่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 
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดความฝันให้ฟังสักหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับผมงวดนี้ใช่ไหมครับผม
งวดนี้เนี่ย
ครับผม
เพราะฝันฝันว่า ไม่ใช่นั่นหรอกเราเรานั่งอย่างนั้นเรานั่งอยู่ประมาณสักชั่วโมงกว่า
ครับผม
แล้วตอนนี้เราก็เลยไปนอน ไปนอนปรากฏว่าจิตเนี่ยมันไปนั่งอยู่
ครับ
เออคือจิตมันไปนั่งอยู่แล้วมันมีขอเออมันมี มันมีท่อนไม้ท่อนหนึ่งนะมันตกลงมาข้างๆนะ
ครับ
ประมาณประมาณเท่าเท่ากับ อ่าต้นมะละกอเนี่ย แต่ยาวประมาณสักแขนหนึ่ง
ครับปู่
มันตกลงมาข้างๆอาตมาก็เลยไม่ได้ตกใจหรอกเพราะว่านั่งอยู่นะในในจิตเนี่ยมันนั่งอยู่ แล้วก็เลยไปเอาขอนไม้นั้นขึ้นมาดู
ครับ
มันมาดูแล้วมันเห็นเลขอยู่ บอกเลยเนาะ
ครับผม
เอาเอาไปพิจารณาก่อนเด้อ
พิจารณาก่อน แต่ว่า
ใช่
ก็ใกล้ๆวันปู่จะให้ลูกโทรไปหาอีกใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่
ครับ
คือมันตกตกมาแล้วเนี่ยในท่อนไม้นะ อ่าที่ที่ ที่ในรอยเขาตัดนะนะ
ครับปู่
เขาตัดเป็นครึ่งครึ่งอ่ะ มันก็ตัดไอ้ท่อนกล้วยนะต้นกล้วยอ่ะเป็นท่อนเป็นท่อนไหนไหม
ครับปู่ เป็นท่อน
เออแล้วทีนี้มันเขียนเลขไว้นะมันเขียน แปดหกสี่
แปดหกสี่
ใช่
เขียนอยู่ ท่อนไม้ที่เป็นเหมือนเขียงเนี่ยปู่เนาะหั่นเป็นไว้ แปด
ใช่ใช่ใช่
แปดหกสี่
ใช่
ตัวเดียวเนี่ยครับหรือล่างอ๋อล่างด้วย
ข้างล่าง ข้างล่างนี่ก็คือ เจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์
สองตัว
ใช่
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด เก้าศูนย์
เจ็ดเจ็ดกับเก้าศูนย์เหรอครับ
ใช่
อืม เจ็ดเจ็ดกับเก้าศูนย์ข้างบนหางเดียวแปดหกสี่ ครับผม เป็นเลข
ก็มีแค่
เป็นเลขในนิมิตเด้อครับพี่น้องแต่ว่า ปู่ก็จี มาย้ำให้อีกครั้งหนึ่งช่วงประมาณสิบห้าหรือสิบหกครับปู่
ประมาณวันที่สิบหกตอนเย็นเด้อ
อุ้ยอ๋อสิบหกตอนเย็นเลขออกสิบเจ็ดนะปู่เนาะ ครับผม
ใช่ใช่
สิบหกลูกจะโทรหาปู่อีกครั้งหนึ่ง ครับ ปู่ที่ผ่านมานี่เข้าดีไหมครับผมเลขนั่งเอานี่
เนี่ยมันเราเราไม่ได้เรื่องนั่งเลขหรอกแบบ เหมือนเราไปปฏิบัติมาเราก็จะมานั่ง นั่งเป็นธรรมดา
อ๋อไม่ได้ว่า
มานั่งปฏิบัติ
ไม่ได้มุ่งตรงนั้นแต่ว่า เลขจะขึ้นมาเองครับผม
อ่า มันมันเลขมันมันมีจิต
ครับ
มันมีจิตไป มันไปกระทบเข้าแล้วก็เลยไม่คิดว่ามันจะเป็นเลขเป็นเบอร์
ครับผม
มันก็เลยเป็นขึ้นมาเนี่ยสามงวดติดๆมาเนี่ย แต่งวดนี้ก็เพิ่งเพิ่งลงมาจาก
ตรง
เพิ่งลงมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับปู่
แล้วก็มาฝันนะมาฝันนะมาฝันไม่ใช่ฝันหรอกฝันคือคือคือความฝันของเราเน่ะเราว่าเรานั่งอยู่ใช่ไหม
ครับผม
เรานั่งอยู่แล้วทีนี้มันมีท่อนไม้มันตกลงมาตุ้ม แต่ก็ไม่ได้ตกใจหรอกถือว่า คือว่าจิตมันนั่งอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
จิตมันไม่ตกใจ
ครับ
จิตมันไม่ตกใจ พอดีมันตกลงมาใกล้ๆก็เลย ไปจับเอาท่อนไม้นั่นมา
ครับ
คือท่อนไม้นั่นเราจับมาแล้วเราก็มาตั้งใช่ไหม รู้จักตั้งท่อนไม้มั้ง
ครับปู่ ครับผมตั้งไว้ตั้งไว้
เออ เออเราก็เราก็มองไปอ่ะเฮ้ยทำไมมันเป็น ท่อนไม้ท่อนแปดร้อยหกสิบสี่ ที่มันตกลงมา
ครับ เขา
ก็ก็ ก็ก็ว่าท่อนไม้ท่อนนี้มันเป็นท่อนแปดร้อยหกสิบสี่ เราก็ถือเราก็ถือว่าเป็นท่อนไม้แปดร้อยหกสิบสี่
ครับผม
เป็นท่อนไม้ท่อน หกร้อยแปดสิบสี่ตกลงมา
แปดร้อยหกสิบสี่
ถ้ายังไงเดี๋ยวก็ เดี๋ยวถ้ายังไงก็โทรมาอีกก็แล้วกันวันที่สิบหกตอนเย็นเนาะ
ครับปู่
อืมเพราะว่านี่นี่คือความฝัน ในจิต
อืม ครับครับ วันที่สิบหกตอนเย็นปู่นัดอีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้อง
นะ
ครับ
อ่า
เพื่อได้โชคได้ลาภกับปู่ อยู่ศรีสะเกษเนาะปู่เนาะครับผม
อาจจะเจริญพร
ครับ ลูกหลานก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อครับผม
อาเจริญพรเจริญพร
ครับปู่ ครับ สาธุครับผม ขอให้ได้โชคได้ลาภครับผมกราบนมัสการครับ
อาเจริญพร
ครับพี่น้องครับ แนวทางเลขปู่นี่ก็ เป็นเลขนั่งเอาหรือว่าเป็นเลขในนิมิตนี่เด้อครับพี่น้องปู่ก็ได้มา สามงวดแล้วนะพี่น้องเนาะสำหรับงวดนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งแต่ว่าประมาณวันที่ สิบหกตอนเย็นครับผมแอดมินเก่าน้องเชียจะ ไปตามหรือว่าไปสอบถามปู่โค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลขปู่บ่หลายหางเด้อครับผมเล่นง่ายครับผมเดี๋ยวลองไปพิจารณาช่วงวันที่สิบหกเดี๋ยวแอดมินเก่ามาเชียร์สิลงให้ ให้ท่านในพี่น้องเนาะให้พี่น้องได้รับชมกันในวันที่สิบเจ็ดตอนเช้าครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จ สาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ถูกหวยแล้วเงินเป็นน้ำกันเด้อครับผมงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบห้าสุขุสุขคนครับผมเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ